Google เปิดตัว Gemini โมเดล AI ขนาดใหญ่ที่ชนะ GPT-4 เกือบทุกด้าน Sundar Pichai พูดว่าตั้งแต่ Google ก่อตั้งมาเขามีmission เดียวครับ to organize the world information and make it universally accessible and useful ก็คือทำให้ข้อมูลต่างๆ สามารถเข้าถึงคนจำนวนกว้างได้ และทุกคนได้ประโยชน์จากการเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้น แต่ปัญหาก็คือ Google มีข้อมูลมหาศาลมากแม้ว่าอัลกอริทึม Google จะเก่งแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ Google สร้างสำเร็จแล้วก็คือ Gemini เขาเปิดตัวมา 3 โมเดลคือ Ultra Pro และ Nano Nano เนี่ยจะอยู่ในมือถือพวก Pixel Pro ของเขานะครับ อวดอ้างสรรพคุณความเก่งกันก่อน เขาเอาโมเดลที่เขาสร้างมาเนี่ยไป test นะครับ ดูคะแนน 57 วิชาชนะ GPT นะครับ เรื่อง reasoning ชนะ GPT นะครับ มีแค่เนี้ย common sense reasoning for everyday task นะครับการให้เหตุผลในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยยังแพ้ GPT อยู่เนาะ เรื่อง math ชนะ GPT ชัวร์นะครับ เรื่อง coding ชนะ GPT-4 ชัวร์ๆที่สำคัญ Gemini ถูกสอนและสามารถรับ input หลาย ๆ รูปแบบได้ เช่น text นะครับ ข้อความ coding นะครับ audio เสียง image และที่สำคัญวิดีโอ สามารถรับ input เป็นวิดีโอได้ด้วย และคะแนนของ multi model ก็ออกมาชนะ GPT-4 ทุกตัวนะครับ อันนี้ตั้งแต่การ image เนาะ OCR เอกสาร document ก็ตามนะครับ อ่าน infographic ก็ตาม การเข้าใจ natural image understanding ก็ตามเนาะ วิดีโอเนี่ย มีวิดีโอ มี audio ด้วย มีแค่นี้นะที่ Google น่าจะใส่สีผิดหรือเปล่า มันเป็น 7.6%นะครับสำหรับการ speech recognition นะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่เขาสาธิตแล้วผมชอบมากคือเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าอยากจะทำ paper ใหม่ จะต้องอ่าน research หลาย ๆ ร้อยฉบับเลย เพื่อจะมาสรุป insight หาว่าอะไรมันสัมพันธ์กันตั้งเป็นโจทย์เพื่อไปพิสูจน์หลักฐานมันเนาะ แต่สิ่งที่เขาทำครับเขาเอา research paper ประมาณ 200,000 ฉบับทั่วโลกที่ open อยู่เนาะ train เจ้าโมเดลเนี้ยให้มันเก่งขึ้นพอมันเก่งขึ้นแล้วสิ่งที่มันทำได้ก็คือ เขาก็ prompt ไปเลยครับว่าอยากได้ document ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยที่ต้องเช็ค factor 1 2 3 4 แบบนี้ มันก็ไปกวาดข้อมูลทั้งหมดมา แล้วบอกมาด้วยนะว่าเอกสารเนี้ย relevant กับสิ่งที่เราอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์บ้าง แล้วเราก็สามารถสรุปข้อมูลจากเอกสารเหล่านั้นออกมาได้ด้วย ก็ทำให้เรา research ได้ง่ายขึ้น และจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบคำตอบในธรรมชาติได้เร็วมากขึ้น และแน่นอนพอมันไม่ได้เข้าใจแค่ text แต่มันเข้าใจ image ได้ด้วย เราสามารถโยน figure เข้าไป ให้เขาเข้าใจ figure อัปเดตข้อมูล สุดท้ายแล้วเขาสามารถเอา figure เดิมเนี่ยมาอัปเดตเป็นข้อมูลปี 2022 เพิ่มเติมได้ด้วย เนี่ยคือพลังของ Gemini อย่างความเก่งของ Gemini สามารถโยนข้อสอบที่มีกราฟไปแล้วให้เขาช่วยอธิบายคำตอบ และบอก logic และบอก reasoning เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญยังสามารถ advanced coding ได้ด้วย ใครเป็นสาย coding ก็ไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ ตลาดมันร้อนด่วนทันใจ Google ยัดใส่ Bard ทันทีสามารถใช้ได้โดยเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นณปัจจุบันนะครับกำลังจะใส่มาใน Pixel 8 Pro ในไม่ช้าหลังจากนี้เนาะและเดือนหน้าจะใส่มาทุกอย่างเลยครับ Search Ad Google Chrome Duet AI ทั้งหมดจะถูกอัปเดตหลังบ้านจาก PaLM 2 ไปเป็น Gemini สำหรับผมคิดว่า Gemini น่าจะเป็นตัวปลดล็อกทำให้ Google เข้าสู่ Google 2.0 ได้อย่างแน่นอน ใครอดใจไม่ไหวไปลองเล่นกันได้ที่Bard ในเวลานี้ณวันนี้